สวัสดีท่านลูกค้าใจดีท่าน FC ผู้น่ารักค่ะสำหรับ EP 37-67 ในวันนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเริ่ม ยามค่ำนิดๆแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากว่าจะออกร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะซุ่มไปดูช่างอรัญค่ะ ว่าทำอะไรอยู่ เพราะว่า วันนี้ไม่ว่างจะคอนเทนต์เลยค่ะ เพิ่งจะเข้าบ้านมาค่ะ แต่ช่างอรัญทำงานทั้งวันที่โรงงานนะคะ นั่นแน่เดี๋ยวดิฉัน คิดว่าจะเอาสองเล่มเนี่ยขาย ไปดูช่างอรัญแป๊บหนึ่งนะคะ ช่างอรัญ ทำไรอยู่คะ คอนเทนต์ยามค่ำค่ะ เกือบจะพบค่ำค่ะ สวัสดีท่าน FC ค่ะ
อ้าวเอาเหรอ
เอาละค่ะ เอาไปนู่นตรงโน้นนะสว่างดีช่างอรัญ
อะไรยังไม่เสร็จ
เอาเหรอ นี่ทำอะไรคะเนี่ย วันนี้ได้งานเยอะเหรอคะดิฉันไม่อยู่บ้านเนี่ย โอ้เหล็กตะไบ เล่มนั้นเหรอคะที่ดิฉันถามหาน่ะเหรอคะ
ครับ
ทำไมท้ายแปลกๆจังอะ
ยังไม่เสร็จแป๊บหนึ่ง
ท้ายสวยเก๋ๆเนาะ
มันก็ต้องเก๋
แต่ว่าคอสวยจังเลยอะ
เก๋ไปอีกแบบ
คอมีดสวยมากๆเลยทำยากเนาะ
ยังไม่เสร็จ
เล่มนี้ถ้าเสร็จเท่าไหร่คะเนี่ย ยังไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ทำซอง
ซองเสร็จแล้วฝักไม้
เหรอ ขอดูฝักได้ไหม
ฝักเป็นฝักไม้
แล้วเดี๋ยวมาคอนเทนต์ตรงนี้ได้ไหมปาไปหยิบมาดูซิแล้วก็ดิฉันเห็นสองเล่มนั่นน่ะไปเอาในกุมาเหรอ
หาค่าเทอม
ค่าเทอมน้องหลิว
<laughs>
หรือค่าเทอมหลานชาย
ค่าเทอมลูกเล็ก
ค่าเทอมน้องหลิวก็ยังไม่ถึงเวลาจ่ายนี่ต้องหาไว้ก่อนใช่ไหมล่ะ
หาไว้ก่อนหาไว้ก่อน
เพราะว่า
ยังไม่เสร็จ
เนี่ยนะสองเล่มนี่นะ ทำไว้เยอะก็ต้องค่อยๆทยอยออกมาขาย เดี๋ยวเราไปถ่ายทางโน้นนะตรงนี้ไม่ค่อยชัดนะช่างรันโอ้สวย
ก็นี่ยังไม่เก็บเงาไง
อ๋อค่ะ
ยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวมาถือสองเล่มนี้มาด้วยเลยไปถ่ายทางโน้นเลยมันสว่างสว่างดีตรงนี้มันไม่ค่อยสว่าง
อะไรเล่นมาบุกเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวช่างอรัญตั้งราคาไม่ทันดิฉันก็จะได้ลด
เอา
ลง
เดี๋ยว อุปกรณ์ไปไหนหมดอ่ะ
ช่างวัดตวงเหรอ คร่าวๆก็ได้เอาไม้บรรทัดมาสักก็พอดิฉันเอามาชมต้นไม้รอช่างอรัญก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
เสร็จยังอ่ะ
โอ้ย
โอ้ดูต้นไม้ดิฉันเริ่มสวยละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้นฉัดเงินฉัดทองดิฉัน ฉัดนาคฉัดทอง
เอา
นี่ โอ้โหเฟิร์นข้าหลวงดิฉัน ช่างอรัญเฟิร์นข้าหลวงสงสัยซีม่องเท่งไปหนึ่งต้นนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนั่นจะขายอะไรขายต้นไม้หรือจะขายมีด
เอาเสร็จยังอ่ะ นี่ช่างอรัญทำอะไรเนี่ยจะปิ้งหมูให้ดิฉันกินเหรอ มา
อันนี้
ย้อนแสงไหมอะหันหน้าใหม่ดิ มา
ไปทางนู้นไป
ดิฉันมาทางนี้ช่างอรัญมาทางโน้นอะ มา
เนี่ยเล่นเอาไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละสนุกดีมาสมมุติว่าเล่มนี้เสร็จอะสมมุติว่า
สมมติว่าเล่มนี้เสร็จ
เล่มนี้เสร็จทาเดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดที่ด้ามอีกทีนึงอะ
ก็ลงแล็กที่ด้ามอีกทีหนึ่ง นะครับเปิดโคม
แล้วก็เหล็กตะไบ
ลงแล็กแล้วเปิดโคมขัดเงาจบ
นะ อ่ะ
นะฮะ
มา กี่นิ้วเนี่ย
10 นิ้ว
10 นิ้ว ราคาพูดกันหลังไมค์เพราะช่างรันตั้งตัวไม่ติดอะวางไว้ก่อน
ไม่ได้ห้ามบอกราคาเพราะว่ายังไม่รู้จะเอาเท่าไหร่เพราะว่ามัน
อ๋อ
หลายวันแล้ว ทำหลายวันแล้วก็ช้าตัวนี้
ค่ะเอาไว้ก่อนไว้ก่อนแต่ก็ไม่ขายแพงอะเนาะช่างรันเนาะ
ช้าตรงนี้ออก ก็พันกว่าบาท
เอาพันนิดๆก็แล้วกันโอเค
ไม่นิดอะพันหน่อย
พันหน่อยนะ
<laughs> พันหน่อยหน่อย
พันหน่อยๆแต่ไม่ถึง
หน่อยหน่อยเท่าไหร่ไม่รู้หน่อย
2,000 นะ
ไม่ถึง
โอเคมา
มา
เพราะมันฝักไม้ทำยากใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
วันนี้แกะกุ เอาหาค่าเทอมให้กับ เด็กหญิงหลิว
<laughs>
เห็นไหมครับ
ว้า
ท่านไหนมองเห็นช่วยยกมือหน่อย
มีดอมได้ มีดอมได้
<laughs> เหล็ก
มา
K353 Steel นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ
ช่างรันเนี่ยช่างรันว่าเล่มนี้ไม่ขายแล้วมันเล็กทำน่ารัก
ก็น่ารัก
ช่างรันจะให้ดิฉันไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับ
คอ คออะไรเนี่ย คออิชิกันด้วย
อิชิกัน เป็นคออิชิกันนะครับ
ว้าว
ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะยิ่งเล็กอิชิกันยิ่งเล็กนี่ทำไม่ได้นะครับถ้าไม่เก่งจริง
ว้าวด้ามเขากวางแท้ๆนะคะ
<laughs> เขากวางแท้
โอ้ยเล็กมากๆดูนิ้วช่างอรันทีคะ
นะครับ
ต้องเอาไฟแช็กมาทาบเนาะ
<laughs> ต้องจับ
ว่า พอๆกับไฟแช็กเลยอ่ะ
ก็ใหญ่กว่าไฟแช็กนิดเดียว ใหญ่กว่าไฟแช็กนิดเดียว
วัดขนาดดีกว่าช้าๆวัดขนาดให้ท่าน FC ท่านลูกค้าฟังดีกว่าว่าจะได้รู้ว่าเล็กขนาดไหน
เดี๋ยว มับ
ใส่แว่นตาละอ่ะใบค่ะใบยาว
เพราะมันเล็ก ใบนะครับ 2.1 นิ้ว
2.1 ก็2นั่นแหละนะ
2.1 นิ้ว
ค่ะด้ามเอาใบกว้าง
ใบ กว้างก่อนใบกว้าง9 8 หุน
8 มิลเหรอ
ไม่ถึง 8 หุนไม่ถึง1 นิ้ว
อ๋อ
8 หุน
อ่ะสัน
สันอยู่ที
3ไหม่
3 มิลไล่ปลายนะ 3 มิลไล่ปลายนะครับ
ขาไล่เรียวไป ด้าม
ด้ามอยู่ที่ 2.8 นิ้ว
ฝักหนังวัวแท้นะคะย้อมสีฟอกฝาดเนาะ
หนังแท้
ค่ะ
นะครับหนังแท้
โอเคเท่าไหร่คะ ดิฉันไม่ต่อเลยอะ ตัดมาเลย
ทำยากมากนะเล่มเนี้ย
ขายเท่าไหร่
โอ้โหเล่นมาไม่บอกไม่กล่าว
เล่มเล็กเนี่ยจะทำยากกว่าเล่มใหญ่
ยากกว่า
ค่ะ
มาก
แต่ก็ให้ราคาเท่าเล่มใหญ่ก็แล้วกันอาช่างรัน
เพราะ จับอะไรมันจับไม่ได้ไงเนี่ยถ้าจับทำงานเนี่ยทำยากมากจับยากมาก
ใช่ อุปกรณ์ก็ต้องหาพิเศษมาทำ
เอางี้ผมให้เท่าเล่มใหญ่
3,550
3,550
โอเค
นี่นะ
ค่ะ
ผมให้เท่าเล่มใหญ่เลย จริงๆมันแพงกว่านะเนี่ย
3,550 ใช่ค่ะ
เล่มรักด้วยนะเล่มโปรดด้วยเนี่ยเล่มโปรดด้วยแม่ค้าหยิบมาเนี่ย
เหล็กต้านสนิมด้วยนะคะเหล็ก เกรดพรีเมียม อย่าต่ออีกนะคะ ฟังชัดๆด้วยนะคะ 3,550
3,550
โอเคมา
ถ้าไม่มีใครสนใจผมเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ดิฉันนี่แหละจะขโมย
เนี่ยแม่ค้าขโมยมาขายเนี่ยนะที่จริงของผมอยู่ในตู้เก็บซ่อนไว้เนี่ย
<laughs> มา
มาอันนี้ค่าเทอมน้องหลิว
ว้าว
เล่มนี้อยู่ราคาบอกไว้ก่อนนะครับอยู่ที่ 18,500 บาท
อ๋อค่ะ
นะครับ ผมขายอยู่ที่ 18,500
ไม่ขายค่ะติ้ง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 
ดูก่อนนะครับว่าเป็นทรงอะไร พอถ้าคนเล่นมีดจะรู้เลยว่า
ติ้งติ้ง ติ้งติ้ง
เล่มนี้ทรงอะไร
ดิฉันไม่กล้าพูดเสียงดังกลัวโดนด่า โอ
นะครับ
้
เหล็ก K353 Steel
โอ้ เกรดพรีเมียมนะคะ
Big Bear นะครับเล่มนี้ Big Bear
บิ๊กแบร์ทำยาก
ทำยากมาก
โอ้ช่างอรัญ
นะครับ
18,000ราคาเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนผมขายอยู่ 18,000 จริงๆแล้วก็ทำขายไปแล้ว2เล่มแล้ว
ค่ะ ขายแบบถูกมากนะ18,000เนี่ยจริงๆมันอยู่เหล็กหลักอยู่นั่นแหละนะคะ
ขายไป 2เล่มแล้ว เดี๋ยวก่อนผมวัดความยาวให้ดูก่อนก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียด
เดี๋ยวค่อยคุยราคาล่ะคะ
9 นิ้ว 8
ค่ะ
ใบยาวนะครับใบยาว9
ค่ะ
นิ้ว 8
โอ้เลขมงคลพร้อม9 นิ้ว 9ได้ไหมนะถึงไหม เกือบถึงเหรอ
ใบ กว้าง3 เซน
โอ
ก็คือ
้
1.2 นิ้ว
ค่ะ
นะครับ ด้าม 5.5 นิ้ว
เขากวางแท้
สันปกติจะอยู่ที่5 มิลนะครับแต่ เก็บเป็นคมหลอกอยู่ เห็นไหมฮะจะเป็นคมหลอก
ค่ะ
ด้านหลังสันนี่จะไม่มีคมนะครับ
ค่ะ
เป็นคมหลอก Big Bear จะเป็นคมหลอกนะครับ
ค่ะ
เปิดแก้ม hollow
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานที่ทำยาก เล่มนี้
ค่ะ
18,500
บาท
ครับ
ค่ะ
แม่ค้า อย่าบอกว่าต่อเยอะให้แม่ค้าต่อนิดนิดเดียว
อืมนิดเดียวก็15,000ถ้วนได้ไหมคะ
15,000
ได้ไหม ลดไป3,000อะ คิดนานเชียว อ๋อ แพงไปเหรอคะ อ๋อ ที่คิดนาน
ใจไม่ค่อยดีใจไม่ค่อยดีเลย
ฮะ แพงไปเหรอช่างอรัญดิฉันต่อน้อยไปเหรอ ฮะ จริงอะ
โอ้ย
งั้นก็หมื่นสักหมื่นเอางั้นเอางี้กลัวลูกค้าไม่ซื้อ
แหม
13,500
โอ้โห 15,000กูตกใจแล้วมา 13,500
<laughs> เอาเหรอ เอ๊ะ ช่างอรัญดิฉัน
เออพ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 อ
ฮะ เอาเหรอ
13,500พอพอพออย่าต่ำกว่านี้
ดิฉันแม่ค้านี่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ใช่ไหม ลบเลขไม่ค่อยถูก
โอ้ย
13,500
น้ำตาไหลเลย
<laughs> อ่ะเอา18,500ไม่ขาย15,000แค่อะไรก็ไม่ขาย13,500ก็แล้วกันขาดตัวนะนะนะ
ร้ องไห้เลยกูแม่
อ่ะโอเคอ่ะโชว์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 โอ้โชว์ย้อมใจก่อนโอ้โหวิ้งเชียว
13,500 เก็บไว้นาน
โอ้ ดู สวยมากๆสวยมากๆ
บางสิ่งบางอย่างของที่เราชอบเราก็เก็บไว้นานนะครับ
ช่างอรัญ
แต่บางสิ่งบางอย่างบางครั้ง
ถ้าสั่งทำอีกทำไหมเนี่ย
ไม่ทำ
ขี้เกียจ
บอกตรงๆแล้วไม่ทำ
มันทำยากเนาะ คืออย่างนี้ค่ะ มันต้องมีอารมณ์ใช่ไหมมีอารมณ์แล้วก็วัสดุที่ทำนะคะ
นี่ ยากมาก ให้ดูนะฮะ
มันต้องลงตัว
ทุกอย่างจะลงตัวเป๊ะเป็นเหมือนงานโรงงานเป๊ะเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะแต่ที่ไหนได้งานมือล้วนๆตะไบล้วนๆครับ
ท่านลูกค้าคะ ท่าน FC คะ ซื้อไปเถอะค่ะอีกไม่นานช่างรันก็ทำไม่ได้แล้วชราภาพค่ะ
มือสั่นแล้วครับ
เก็บไว้เป็นที่ระลึก ดิฉันนี่ถ้าลูกดิฉันไม่โตพ้นอันนี้แล้วก็ไม่ได้ทำแล้วเนี่ย แต่ช่างอรันอ่ะเนี่ยดูนะคะ
ครับ
13,500 เนาะช่างอรันเนาะ
เอา
13,500 บาทนะคะ
13,500 บาทผมให้วัน
F มาเลยนะคะอยากขายค่ะ
นะครับโทรมาดีกว่าโทรมาเลย
โทรมาเลยค่ะ
น้ำตาไหล
ค่ะ โอเคหมดแล้วแล้วส่วนเหล็กตะไบนะเดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์
<laughs> อ๋อซองนะครับ หนังจระเข้นะฮะ
ดูนะคะเนี่ยค่ะรวมซองนะคะ
รวมฝักนะครับ
อย่างคุ้มเลยค่ะ
ฝักเป็นหนังจระเข้นะครับ
ซื้อแล้วเหมือนได้ของฟรีไปเล
อันนี้หนังจระเข้แท้นะครับ
ย
เอามาย้อมเป็นสีแดง
สวยมาก
ปกติมันจะเป็นสีดำของหนังจระเข้เนาะ
สีหนังอะค่ะ
อ้าวเลือกทำผมทำเป็นสีแดง
สวยมากคลาสสิกมากๆหาไหนไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ ร้อยเข็มขัดได้นะครับ
ค่ะ
นี่
13500นะคะ
13500
50 บาทดิฉันก็ไม่เอานะคะช่างรันคะ จริงๆมันจะต้อง13550อย่างเงี้ยดิฉันก็แหมท้วนๆไปเลยวันเนี้ย
เราอุตส่าห์ ไอ้ขายตัวนี้ได้ดีไอ้ตกใจแล้ว
<laughs> อันนี้เท่าไหร่นะ 3,500 3,550เห็นไหม
เอาอันนี้ของเรามันลดซะ 3,550ไอเนี้ยรักมากเลยเนี่ย
อันนี้จริงๆ 5,000 กว่าเพราะมันทำยากยาก
คออิทิกันนะครับตัวนี้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ใช่เนี่ยมันแพงที่คอด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นคออิทิกันนะครับดูดีๆนะครับ
ดูมือช่างกันละสิ
เป็นคออิทิกันเนี่ยฮะ
เล็กไปเลยนะ
กาดอิทิกันหมดเลยครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
สองเล่มเนี่ยนะคะเป็นด้ามเขากวางแท้นะคะ
เขากวางแท้ของผมงานเขากวางแท้ล้วนๆไม่มีของเทียม
โอเคค่ะ ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะอันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
อันนี้ก็ยังสนใจทักมาได้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเก็บรายละเอียด
ค่ะ เดี๋ยวเราคุยราคาหลังไมค์ค่ะถ้าคุยกับแม่ค้าจะได้ถูกๆมากนะคะขอบพระคุณมากค่ะ